สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ สมาชิก ที่ติดตามนะครับ อยู่กับอัลไทซิ่งครับ มื้อนี้ครับ นี่ ปอเทืองครับผม เกี่ยวบ่ได้ครับรถเกี่ยวเสียนะครับรถเกี่ยวพังก็มีเม็ดแน่อยู่ครับแต่ว่าก็ ปานนี้แหละครับมื้อนี้วันที่4นะครับ4พฤษภาคม 2564ครับ วันอังคารนะครับ มื้อนี้มาไถแล้วครับไถหุดนะครับ มากับ L5018 นะครับ เนาะ มื้อนี้นะครับมาไถหุดรอบนี้จะเป็นการไถ ออกขึ้นนะครับไถออกขึ้นเพราะว่า รอบที่แล้วนะครับเฮาไถกบเขานะครับ เดี๋ยวสิ รีวิวนะครับบ่เอิ่นว่าหยังล่ะครับ แนะนำการไถ ออกนะครับคือผมบอกไปหลายคลิปแล้วครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวสิเว้าอีกนะครับนี่หลายคนยังถามอยู่ครับว่า เริ่มต้นจังใดและจบจังใดนะครับ ถ้าเป็นการไถออกนะครับ รอบแรกตอนเปิดหน้างานนะครับเฮาสิแหกข้างกันแท้ไปก่อนอันนี้สูตรของผมนะครับ แหกขากันแท้ครับด้านที่มันยาวครับแหกขากันแท้ด้านยาวปุ๊บครับ แล้วก็แหกด้านยาวอีกฝั่งหนึ่งครับด้านที่รถจอดอยู่นะครับ นะครับแหกอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บนะครับ ที่นี่เฮาจะกลับหัวรถครับเฮาจะกลับหัวรถไถกบคืนครับ ไถกบคืนจนว่ามัน ถึงร่องกลางสุดท้ายนะครับ ตอนที่เฮาเก็บหน้างานเฮาจะแหกช่วงสั้นครับจืดไปนี่นะครับ มันสิเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไถเลยครับ อาจสิ ตะกุกตะกักนะครับเพอผมมีคนถ่ายให้นะครับเนาะ โอ้ เอา อยู่กับ50ครับมื้อนี้ ใครในครับเกียร์เป็นซินโคชัตเทิลนะครับ เดินหน้าถอยหลัง8เกียร์ เดินหน้าถอยหลัง8เกียร์นะครับ ถอย8เกียร์เดินหน้า8เกียร์นะครับ ตอนนี้เขาจะกลับรถเลยนะครับ กลับรถเลย พอได้45องศาถอยครับ ถอยแล้วก็กลับเลยนะครับ ฝั่งนี้เราเบียดเลยครับ อย่าให้ผานไปส้นกับพ่อนะครับอย่าให้ผานส้นกันแท้นะครับ เขาจะใช้กบขึ้นนะครับ ตรงนี้แทงมุมสุดครับ นี่ครับลักษณะนี้ โอเคไปครับ วางผานครับเดินหน้าครับ ความจริงแล้วต้องเลี่ยงผานหน่อยนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมบ่มีมือถ่ายนะครับ มันจะได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ รอบแรกครับรอบที่หนึ่งตัวนี้เขาเปิดหน้างานเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผ่านหนักไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า พ่อเพิ่นใส่หูสลักหูแรกไว้นะครับนั่นนะครับ แต่ว่าผมกะบ่ทันอยากเปลี่ยนนะครับยังขี้คร้านอยู่ ใช้ได้คือเก่านะครับ ทีนี้เขาก็วนมาฝั่งนี้ครับวนมาฝั่งนี้ปึ๊บ ถอยเข้ามุม คือกันครับเอาถอยเข้ามุมเลยครับ โอเคครับ แล้วก็วางครับผม ไปเลยครับ ข้างหน้านี่บ่ต้องให้มันเบียดกันแท้หลายนะครับ เดี๋ยว กันแท้สิพังนะครับ เสียงรถตอนนี้คือหนักรถมากนะครับ หนักปุ๊บเขาต้องเลี่ยง control ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีมือเลี่ยง control นะครับ ถือกล้องอยู่ โอเค อาจจะลายหูลายตานะครับรอบที่หนึ่งผ่านไปครับ พอรอบที่หนึ่งผ่านไปครับรอบสองเนี่ยเขาสามารถถอยนะครับ ถอยไปเลยนะครับถอยไปหาร่องนู้นเลยนะครับ ถอยไปครับ ถอยไปเลยครับ ปึ๊บ พอถอยลงร่องพอดีปึ๊บเขาก็ อันนี้เดินหน้าครับ วางพันแล้วก็เดินหน้าครับ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือผานยังบ่ปรับนะครับ ผานยังบ่ได้ปรับเดี๋ยวผมลงไปปรับผานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงไปดูผานครับพาไปวิเคราะห์ครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเขาก็สิถอยไปฝุ่นอีกนะครับถอยเอานะครับ ลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง สังเกตว่ามันเป็นล็อกขึ้นมาอย่างสี่นะครับคือ ผานใบหน้ามันลงแฮงนะครับ เราต้องยกผานใบหน้าขึ้นจักหน่อย ระดับผานใบหลังก็ได้แล้วล่ะนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิปรับนะครับ เดี๋ยวเบิ่งชมตอนมอสิแล้วนะครับ เอาพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าผมขี้โม้บอกแต่ผู้อื่นนะครับ เจ้าของไถนาบ่เป็นนะครับ เดี๋ยวสิเป็นข้อกังขานะครับนะ เอาเว้าหยอกกันครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับว่าผมไถจั่งใดนะครับ ว่าลักษณะการไถเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ อาจสิบ่ชัดแน่นะครับ เพราะว่าเอากล้องวางไว้นะครับ นะครับเนาะ เอา ครับก็โอเคครับพี่น้องตอนนี้ผมไถ ขอบขางแล้วเมื่อไหร่นะครับเหลือร่องกลางร่องเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะมาเก็บหัวงานให้เบิ่งนะครับ ลักษณะหัวงานนะครับเห็นนะครับเพราะว่าผมจะแท่งถึงกันแท้ทุกอันนะครับแล้วที่นี่ ผมว่าได้ดึงออกนะครับตอนนี้ ผมสิดึงออกก่อนนะครับดึงจากนี้ไปนี่ครับ แล้วผมก็สิหันหัวรถลบขึ้นมาครับ แล้วก็แท่งมองนี้3เทื่อครับอ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ที่แรกเขาต้องไถย้อนขากันแท้ออกก่อนครับถอยครับถอย ไถย้อนขากันแท้ออกมาก่อนครับ อันนี้ให้ล่อไส้เบียดกันแท้เลยนะครับ โอเคครับ ที่นี่ก็เดินหน้าครับแล้วก็วาง หวาลงไปครับ ไถไปครับ โอเคพี่น้องจะสังเกตว่ามันจะสวยนะครับเพราะว่า มันตรงนั้นมันจะบ่เป็นร่องนะครับตรงนั้นบ่เป็นร่องเพราะว่า เขาเก็บที่หลังนะครับเอาที่นี่เขาก็ย้อนหัวรถขึ้นครับ ยกขานะครับผม เขาจะย้อนหัวรถกลับขึ้นเพื่อสิไปเก็บหัวส่วนมองนี้ครับ วิธีย้อนหัวรถง่ายๆครับถอยตรงมาเลยครับพี่น้อง ถอยตรงมาครับ แต่พี่น้องหักเบิดเลยครับ ถอยตรงมาสักประมาณ2ช่วงรถนะครับ แล้วก็หักเบิดเลยครับ พอหักเบิดปุ๊บ รถมันหันหน้าไป45องศากับมุมนะครับไป45องศากับคันแท้นะครับ พี่น้องถอยตรงนะครับ ถอยตรงมาแล้วก็ เร่งครับเร่งใส่ขอบคันหน้าแล้วก็ หักซ้ายครับหักซ้าย เดี๋ยวมันสิเข่าพอดีครับเห็นไหมครับเนี่ย วิธีการอันนี้หักรถง่ายๆครับมีสูตรของมันนะครับ ที่นี่เขาก็สิดึงมองนี่ครับ3เทียครับ เดี๋ยวผมสิดึงให้เบิ่งครับ เขาต้องเบียดกันแท้เลยนะครับเบียดกันแท้ เบิ่งครับเบิ่ง ฝั่งนี้เขาสิลากยาวไปจะสุดคันแท้ สุดคันหน้าก็ได้นะครับคันหน้าบ่ยาวนะครับ หรือสิลากสุดแค่ขี่ไถมองหันก็ได้นะครับก็แล้วแต่เฮานะครับก็แล้วแต่เฮา ที่นี่เขาก็ถอยครับถอย ถ้าเป็นสูตรผมบางหน้าผมก็ลากสุดบางหน้าผมก็ลากบ่สุดนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นขี่ที่สองนะครับเนาะ ขี่ที่สอง พยายามให้ขี่เมาไปถึงคันแท้นะครับแต่ว่าก็ให้มันชิดที่สุดนะครับชิดที่สุด เนี่ยแบบนี้นะครับ ขี่สองครับไปครับ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ขี้ที่สองแล้วครับ เห็นบ่ครับว่ามันสวยงามขนาดใดครับ นี่ร่องหม่องนี้ก็บ่มีครับ ร่องหม่องนี้ก็บ่มีครับ ในกรณีที่เฮาบ่อยากแล่นสุด เฮาแล่นฮอดแค่สุดหม่องขี้ก็ได้นะครับ ขี้สามครับ ขี้สุดท้ายครับ บางท่านอาจว่าเอาดึงสี่เทื่อได้บ่นะครับ ได้คือกันนะครับ คันบ่เสียเวลานะครับ อันนี้ผมดึงแค่สามพอนะครับ เอาไปครับ โอเคนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการแทงหัวส้นนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ทีนี้เฮาสิไปแทงร่องกลางนะครับ นี่ครับ ร่องกลางที่เฮาเหลือไว้นะครับ วิธีการเหลือร่องกลางไว้ เฮาก็ต้องเบิ่งทางออกครับ ว่าเฮาสิออกทางใด เฮาให้เฮามาย้อนเก็บฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ร่องกลางก็ให้เฮาเล็งดีๆครับ วิธีเก็บร่องกลางก็ง่ายนิดเดียวครับ ให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกครับ ให้ล้อซ้ายนะครับ ล้อซ้ายนะครับ บ่แม่นล้อขวา ให้ล้อซ้ายเบียดฝั่งที่เหลือนะครับ อันนี้สูตรของผมนะครับ เฮาก็ถอยมาครับ ถอยมา โอเคครับ วางเลยครับ วางผานครับ ล้อซ้ายครับ เบียดฝั่งที่เหลือครับ แล้วก็ตั้งจิตตั้งสมาธิดีครับ เอาไปครับ ช้าๆก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องเร็วนะครับ ถ้าร่องกลางจั่งใดก็ไถได้นะครับ ถ้าเฮาเร็วร่องก็สิลึก ร่องก็สิกว้างนะครับ เพราะขี้ไถมันสาดไกลนะครับนะ ถ้าแม่นเฮาช้าเนี่ย ร่องมันก็สิน้อยลง บางเทื่อเฮาบ่ต้องกลบร่องก็ได้นะครับ นี่มันอาจจะโค้งแน่นะครับ เพราะว่าผมขับบ่ถนัดนะครับ อาจจะโค้งแน่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ลักษณะผานที่ผมปรับไปนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันพอใจปานใดดอก แต่ก็พอไถได้นะครับ นี่คือลักษณะขี้ไถนะครับ ที่ผมไถเองกับมือนะครับ ที่สูตรที่ผมเคยบอกพี่น้องไว้ในคลิปต่างๆแหละครับ ว่ามันเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่อันนี้มันดินอ่อนครับ ไถจั่งใดก็งามดอกนะครับ แต่ว่าถ้าปรับผานบ่ถืกมันก็สิเป็นร่องเป็นร่องนะครับ นี่เบิ่งลักษณะครับ เรียบนะครับ เรียบกริบนะครับ เดี๋ยวสิหาว่า ถ่ายคลิปสอนแต่คนอื่นนะครับ เจ้าของไถเป็นบ่นะ <laughs> ผมไถเป็นอยู่นะครับ <laughs> นี่ลักษณะเรียบนะครับ เรียบ เบิ่งไกลๆครับ นะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เก็บหัวงานคือเก่านะครับ คือผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากไถแล้วมันก็จะเป็นลักษณะล็อกๆๆๆๆแบบนี้ครับ เฮาก็แทงคืนนะครับ แทงคืน แล้วก็หันหัวรถกลับมาเก็บนะครับ หลายคนถามว่า เอาละไถอ้อมเลยแต่รอบแรกได้บ่ ได้ครับ ถ้าในกรณีที่ท่านเก็บขี้เหลือ เก็บหัวงานแล่นสุดนะครับ มันก็สิบ่มีร่องคือกันครับ แต่ว่าถ้างานใดมันใหญ่ เฮาเก็บหัวงานแล่นสุดก็เสียเวลาครับ เพราะว่าส่วนนี้เฮาไถไปแล้วนะครับ กะพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไถนาครับ ยังอีกหลายแปลงครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สงสัยประการใด หรือมีความคิดเห็นประการใดนะครับ สามารถติติงชมเชยได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกเทื่อหนึ่งครับ หลายๆครับ ขอบคุณครับ อั๋นรถไถซิ่ง สวัสดีครับ